สวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขูสุคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวขนห้วยยาง มื้อนี้สาวขนห้วยยางกสิมาตำตีนไก่ตอนแลงเนาะ สาวขนก็ปรุงเครื่องไว้แล้วสาวขนก็จะเอาตีนไก่ลงกินกับสาวปิงสองคน สาวขนก็ต้มตีนไก่เต็มถ้วยเนาะ สาวขนซื้อสิบห้าพันก็สิมาตำตีนไก่สู่สาวปิงกิน จักสิแซ่บบ่แซ่บแหละ ตำตีนไก่สดๆเลย ตอนนี้สาวขนก็สิได้เวลายวกแล้ว ตำตีนไก่ยั่วๆจ้า เดี๋ยวจักสิแซ่บบ่แซ่บมันยังบ่ฮู้เนาะ สาวขนมาแต่แกงกอกสาวขนก็ซื้อเอาตีนไก่มามื้อนี้ ไปหาร้านน้อยเนาะ สาวขนก็มาตอนค่ำๆมื้อนี้ก็ได้ เพราะว่าสาวขนไปเลาะขายหมากบัวเนาะ สาวขนไปแกงกอกแล้วสาวขนก็เห็นหมากบัวสาวขนก็ซื้อหมากบัวมาขาย ก็เลยมาค่ำๆแหน่มื้อนี้ สาวขนก็ยวกได้ดนเติบแล้วก็ได้เวลาใส่ผักแล้ว สีสันก็สิประมาณนี้เนาะตำตีนไก่สาวขน ตอนนี้เราก็ตำแล้วแล้วสาวขนก็สิถอกลงกระโตกเลยเนาะ อุ้ยตำตีนไก่ สีสันตีนตีนไก่แซ่บๆ สีสันตีนไก่ตำแล้วแหละเนาะก็สิเป็นแบบนี้แหละ มาเด้อมาเด้อมากินน้ำสาวขนเลยเนาะ ลงมือได้กับสาวปิงสองคนคือเก่า ตำตีนไก่ยามแลง ครั้งแรกเนาะที่ได้กินตำตีนไก่เฮ็ดเอง <laughs> จักสิเป็นอะไรแหละ
บ่เอาบ่วงนะ
บ่น้ำบ่หมักบ่วง
ใส่มือกินแซ่บเนาะ
แม่น มาเด้อมาเด้อ สาวขนก็มาค่ำแน่มื้อนี้เพราะว่าเวียกหลายหลายช่วงนี้ค่ะ
เป็นอะไร สุดยอด ผักเมี่ยงเพิ่นก็เต็มกระโตก
ผักเมี่ยงก็หลายหลาย
กินตำกุ้งเด้
ข่อยผ่านก่อนเด้อข่อยสิเลี้ยงเจ้าเด้อ
โดยผ่านไวๆเด้อ
โดยสิเลี้ยงตำกุ้งคันผ่านนี่ แซ่บแฮง
คอแห้งเขาเลยแบบนี้
ตีนยั่วๆกล้องชาวคนก็บ่อยากชัดปานใดน้องบ่อยากเห็น
ยามมื้อแลงผัดแห้งหัวเนาะ
อืม
เอิ้ง
แห่นโลดเด้อ ใส่กินกับผักมันแซ่บ อยากให้เป็นตำกุ้งเด้เนาะ
กินตีนจมหาแนวอื่นเนาะ
อืม แซ่บแฮง
แซ่บหลาย
มาเด้อมาเด้อ กินให้เบิดเด้อ
อืม พอดีบ่ได้กินข้าวแลงมื้อนี้แล้วแลงอยู่พี่
ตีนก็บักใหญ่ๆนึงนะ บรรยากาศก็ร้อน
อบอ้าว
ร้อนหลาย ร้อนแฮง แซ่บอะไร
ตีนใหญ่ข้างนอก
กระดูกให้กองไว้พื้นเหรอได้ค่อย กินแล้วจังไว้เนาะ ผักก็เลือกกินมีบักหลายๆผัก สาวขนก็อยู่เฮือนคนเดียวเนาะมื้อนี้ค่ะเหงามื้อนี้ แม่สาวขนก็ไปอยู่นำหลานน้อยเพนนอนอยู่โรงหมอพู้นแหละ ยังบ่ได้มา พ่อกับน้องดนก็นอนนาเนาะสาวขนนอนเฮือนคนเดียวก็เหงาคืนนี้เหงามื้อนี้ค่ะ
อยู่คนเดียวบ่นี่
แม่
<coughs> ระวังผู้บ่าวหลังลอยเด้อ
<laughs> บ่มี แซ่บ บ่วงก็มีเนาะแต่หักบ่ใส่ใส่มือเอาแซ่บกว่า ตีนกับตีนบักใหญ่ๆหนึ่ง ค่ะ
จีบินมาเลย
ขัวกินขัวกิน
เนี่ย
หลายมันในจุจี จักเมินชวนจะไปขุด
พี่พาไปเลย
พากันแห่นตีนเนาะมื้อนี้ แซ่บหลาย มาเด้อแม่สาวปิงอะ แม่สาวปิงเพิ่นย่างมาเนาะ
มาหลักจอบกับลูกสาว
มาเด้อมาเด้อ
ใช่ป่ะกินส่งกลางคืน
สมในไซของกินได้นี่
จันวะ บางคนที่กิน
มานั่งมานั่ง นั่งก็ได้
นั่งแค่กันนั่ง มาแข่งข้าวกล้องนำ
แม่สาวปิ่งเนาะนี่
มากินข้าว กินไหนเนาะ ยัง
ตีนไก่ <laughs> แม่สาวปิ่งทำมาเพียงอันนี้เนาะ
เราไม่เคยกิน
แซ่บบ่
เผ็ดอืมแซ่บค่ะ
เผ็ดวะ
เผ็ดนะ
ที่เฮ็ดอะไร
กินเผ็ดมาได้ทอดท้อง ขอบใจหลายๆเด้อ
ป้า แต่ว่าน้อยแท้
เอ้า เองที่มาแห่ขักๆเลยมาดีตา
<laughs>
เออ อันนี้ตำตีนไก่เหรอ
แม่น ตำตีนไก่
กันเนาะ
โอ้มันกี่อะไรดิ
เก็บมะขั่วกินกับตำตีนด้วยนี่
สี่ห้าตัว
ยายไทยเป็นห้องน้ำลูกชายบ่
มาหน่อยเพลนี่ <laughs> จุกจีก็ลงมากินน้ำแล้วบาดนี่ ตอนนี้เนาะสาวคนก็กินอิ่มแล้วสาวฟิงก็อิ่มแล้วเนาะก็ยังเหลือตีนไก่สามตีนเนาะ
ยังเหลือน้อยหนึ่ง
เอาเลยเนาะคลิปนี้สาวคนก็สิขอจบเพียงส่ำนี้เด้อถ้าผิดพลาดประการใดสาวคนก็ขอโทษขออภัยนำเนาะ ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวคนเฮ็ดคลิปอื่นๆอีกเนาะคลิปนี้ก็ต้องกราบคำว่าสบายดีสวัสดี